เว้าพื้นว่าเลี้ยงกระเพาะงัวนี่เออกินย่ำใดก็แซ่บย่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาสวัสดีครับผมมื้อนี้สิมานำเสนอเมนูของพ่อใหญ่หัวล้านว่าซั่นไปสิต้มอุเพียว่าซั่นไปเออวิธีการทำของเรานี่ก็สุดยอดแปลกพิสดารเออเอาอันนี้ก็คือแนวกวางอุเพียเด้อพี่น้องเด้อเออแนวกวางเพียอะไรที่เป็นกาบมะพร้าวแล้วพี่น้องเออเอาบัดที่นี้เราก็เทน้ำเพียลงไปกรองออกเฉพาะเอาแต่น้ำมันเด้อพี่น้องเด้อพาเข้าบางบ้านบ้านเพิ่นบ่มีนะครับผมเอาบัดที่นี้เราก็สิมาได้นี่แหละครับผมเท่านะครับผมเออเอาเท่าลงมาแช่น้ำนะครับผมเออเท่าบ้านเฮานี่แหละพี่น้องบ้านเพิ่นก็มีคือกันนะครับผมเออน้ำไหลใสสะอาดจะมีเท่าเกิดขึ้นทั่วประเทศทั่วโลกนะครับผมเอาบัดที่นี้นะครับผมล้างออกดีๆก็ตามด้วยนี่นะครับผมผักตบสวานะครับผมเอออะไรหัวให้หัวผักตบสวาลงไปนะครับผมต้มเพียให้มันสุกๆใส่เกียร์ลงไปจักหน่อยนะครับผมเอาช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยอัดคลิปกันได้เพราะว่าปลาแดกขายดีดีปลาแดกเพิ่นยังหัวล้านนะครับผมปลาแดกกับเจียวบองแล้วขายดีๆนะครับผมนานๆสิมาให้เห็นสักเทียนะครับผมเอาบัดที่นี้ก็เอาหนังหมูลงไปนะครับผมเอาหนังหมูลงไปตามด้วยอ่าอันนี้นะครับผมอ่าตามด้วยเอ่อก็ยังอ่ะผักตบสวาหลอดผักตบสวานี่นะครับผมแล้วก็เท่านะครับผมเออใส่ลงไปนะครับส่วนกระเพาะนั่นก็บ่กินนะพี่น้องเอาไปกินมื้อหลังนะครับผมเออเดี๋ยวสิซอยใส่น้ำกันก็บ่จักไปนี่เออก็กินกันไปนะครับผมกินอิ่มแล้วก็สิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเปลี่ยนเสื้อผ้าไปไปสูตรนี้ไปดำหน้าหัวก็มาว่าซั่นว่าเออไปดำมาเขาเกี่ยวเขาบ่จักนี่นะเออสูตรนี้นะครับผมหิวเขาก็เลยมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซั่นดอกว่าเออเอานี่ก็จิตเป็นหนังหมูต้มแซ่บๆใส่กูเบียวขมอำลำซะเนี่ยเอออาหารเราแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ก็สิอ่ากินยากจังไหนนะครับผมสำหรับคนอื่นนะแต่ว่าสำหรับเรานี่ข้อสกปรกกินได้ทุกอย่างเพิ่นว่าเออโอ้ยสุดยอดนะครับผมสดโกโก้นะเอาหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ไปหาวิธีการถนอมอาหารมานี่เฮ็ดเออเราก็เลยมาเฮ็ดนะครับผมเราก็ได้นี่แหละครับผมปอดหมูมานะครับผมเครื่องในหมูนะครับผมอะไรหมูอ่าบัดที่นี้นะครับผมหลังจากนั้นแล้วก็ขี้เถ้าลงไปล้างนะครับผมล้างข้าวมันออกดีๆนะครับผมเอาหลังจากที่ล้างข้าวออกดีแล้วก็ต้มบัดนี้ต้มให้มันเข้ากันนะครับผมหลังจากที่ต้มสุกพอสมควรอ่ำลำนะครับผมก็สีดน้ำล้างอีกทีนึงนะพี่น้องเนาะเออแล้วก็ตามด้วยอันนี้ก็จะเป็นเกลือนะครับผมวิธีการถนอมอาหารของเราตามด้วยพริกป่นนะครับผมอ่าบัดนี้ก็จะเป็นอ่าผงนัวโอเมียนนะครับผมผงปรุงรสนะครับผมเอาคลุกเข้ามันเข้ากันบัดนี้ก็ฮาบบัดนี้เออโอ้ยมองถนอมอาหารก็มองกันมองอื่นนี่ก็อยู่ไกลกันเนี่ยพี่น้องเออเอาถึงเมียหน่อยก็ทั่วมันน้ำอีกโอ้แล้วมันยากมันเชียนแล้วก็ตั้งแต่ได้เมียมานี่นะครับเรารวยได้สมัยนี้เราขายปลาแดกรวยแล้วสมัยนี้เออเราได้เมียใหม่อยู่นะเมียเก่าเราไม่ได้สนใจแล้วเออผู้สาวก็หลายหลายเป็นว่าเออเอาบัดที่นี้นะครับผมเข้าโรงอบนะครับผมเข้าโรงอบนะครับผมก็สิเป็นอ่าโรงถนอมอาหารพวกผ่านไปประมาณจะคืนหนึ่งก็สิควรหอมๆคือเก่าแล้วอ่าที่อบนั่นก็จะเป็นใบสนเพื่ออ่าให้มันหอมเด้อพี่น้องเด้อเอออบจะคืนหนึ่งสองคืนก็สินี่นะครับกินได้แล้วพี่น้องเออเราก็สิมาผัดนะครับผมบัดนี้ผัดใส่กันกับน้ำมันใส่กับแจ่วบองเรานี่โอ้ยบักอย่างนัว